สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะคะ ขณะนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒนะคะ ท่านจาริกธุดงค์ ออกจากมหาวิทยาลัยนะคะ เกษตรนะคะ ในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะนี่ ขณะนี้ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที สาธุนะคะ ค่ะ มาเลยนะคะ มาเลย
ครับสักลูก
สาธุค่ะ สาธุนะคะ สาธุนะคะ
ยกน้ำด้วยนะครับ สาธุครับผม
สาธุอนุโมทนาบุญนะคะ สาธุค่ะ
ก็รีแลกซ์นะมีโมเมนต์
สาธุค่ะ สาธุค่ะ เอานมให้น้องค่ะลูก
เออให้น้องเลย
เออ มา ไป สาธุค่ะ สาธุค่ะ สาธุอนุโมทนานะคะ สาบารมีทุกคนทุกท่านนะคะ สาธุค่ะ สาธุค่ะ
มหาวิทยาลัยนครพนมนะครับ พักที่นี่นะครับเพื่อเที่ยง ตอนนี้ก็ได้เวลา จาริกธุดงค์มุ่งหน้าต่อนะครับ สองนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที ครับ ก็กำลังจะข้ามถนน นะครับ ซ้ายมือ
ธุดงค์ออกจาก มหาวิทยาลัยนะคะ นครพนม มหาวิทยาลัย นครพนมนะคะ มุ่งหน้าต่อนะคะ อ่าหลวงตาท่านออกจากมหาวิทยาลัย นครพนมมุ่งหน้า พระธาตุมหาธาตุนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม แม่ขาว สวยงามมากนะคะ คนสุดท้ายนี่ก็ บุตรสาวหลวงตานะคะคุณอำนวยไม่ใส่รองเท้านะคะนี่ ค่ะ นี่นะคะ ก็ น้ำนะคะก็ลงที่มหาลัยนะคะไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะทางทีมกู้ภัยด้วยนะคะทางกู้ภัยศรีสัตว์นะคะขอบคุณมากนะคะ ที่มาอำนวยความสะดวกยกน้ำนะคะแล้วก็เป็น จราจรให้เรานะคะขอบคุณมากนะคะ บรรยากาศเนาะเดี๋ยวจะไปเอารถแล้วก็จะไปรออยู่ด้านหน้านะคะ นี่นะคะภาพบรรยากาศเนาะ สดชื่นมากคุณครูอาจารย์ท่านก็ดีใจนะคะที่หลวงตาท่านอยู่ด้านในหลวงตาท่าน เอ่อเข้าไปพักนะคะ พักเท้าช่วงเที่ยงนะคะให้ผู้ติดตามได้รับประทานอาหาร ค่ะ ก็ให้ชมบรรยากาศกันนะคะ ด้านหน้าเนาะ นครพนมนะคะเราจะมุ่งหน้าไปอำเภอเมืองนะคะ เราจะมุ่งหน้าไปอำเภอเมืองจังหวัด นครพนมนะคะ พระธาตุมหานครนะคะ พระธาตุมหานครณวัดมหาธาตุนะคะอยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะคะ คุณตา มาเป็นโรงทานนะคะ บรรยากาศนะคะนี่เก็บบรรยากาศมาฝาก ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้หนูมาถึง วัดมหาธาตุนะคะ พระธาตุเจดีย์นะคะ มหานครนะคะ ที่หลวงตาท่านจะมากราบนมัสการใน ค่ำในเย็นนี้นะคะ และหลวงตาท่านก็จะพักจำวัดที่นี่นะคะ ในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะ ที่วัดมหาธาตุนะคะ อ่าเพราะว่าเมื่อกี้ที่ออกมาที่หนูออกมาเมื่อกี้ หนูก็มาหาร้านซักผ้านะคะ มามามาหาร้านซักผ้า ก็รอบตลาดอยู่หลายรอบเหมือนกันนะคะ พี่น้อง เพราะว่าเราไม่รู้จักที่จากทาง เราไม่รู้จักซอยเนาะ ก็รอบตลาดวนรอบหลายรอบอยู่ ก็ได้ เอาไปไว้ซักแล้วค่ะ ก็ ที่ร้านเขาก็นัดหกโมงนะคะหกโมงเย็นไปเอานะคะ ก็นี่แหละพี่น้องคะ บรรยากาศเนาะมาถึงแล้วมาถึงแล้วนะคะ มาถึงมาถึงก่อน เพราะว่าเอาผ้ามาซักนะคะ แล้วหนูก็คงจะจะกลับไป จะต้องได้กลับไป จะกลับไปยังไงยังไม่รู้ค่ะ ตอนเนี้ย ตอนนี้จะกลับไปยังไงยังไม่รู้เลย นี่นะคะ ความสวยงามความสวยสดงดงามนะคะ สวยงามมากนะคะ แต่ยังไม่ได้เข้าไปด้านใน ไม่ได้พาพี่น้องเข้าไปด้านในนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะพาไป ไปต่อ วัดมหาธาตุนะคะ หลวงตาท่านจะพัก จำวัดนะคะ แล้วก็สวดมนต์เย็นตอนหกโมงนะคะ ตอนหกโมงเย็นสวดมนต์ทำวัดเย็นนะคะ พอสวดมนต์ทำวัดเย็นเสร็จหลวงตาท่านก็จะเล่าประวัตินะคะทำไมต้องเดินธุดงค์นะคะ มาเพื่ออะไรนะคะ ให้ศรัทธา ญาติโยมพี่น้องศรัทธาของเราได้ฟังนะคะ ก็มารับฟังนะคะ บุญจากหลวงตามาเอาบุญจากหลวงตานะคะ มาเอาบุญด้วยกันนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศ ส่วนด้านนี้ค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะคะอ่าฝั่งประเทศเพื่อนบ้านของเราเลยนะคะ นี่แม่น้ำโขงฝั่งประเทศเพื่อนบ้านของเราเลย เดี๋ยวซูมนะคะขออนุญาตซูม ซูมเข้าไปอีกนะคะ นี่ เห็นบ้านเมืองเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยงามค่ะงามงามงาม แต่หนูไม่รู้ว่าตอนนี้หนูจะ หาทางยังไงนะคะ ไป จะกลับไปนะคะ ไม่รู้จะเอาเอายังไงนะคะ ตอนนี้ ค่ะพี่น้องค่ะนี่ สวยนะคะ สวยงามมากเลย สวยมากจ้า ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ที่ YouTube ตั้มดั้มซิ่ง อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อรับชมในคลิปต่อๆไปด้วย เดี๋ยวคลิปนี้ หนูจะกลับไปหาหลวงตานะคะ เพื่อไปรับหลวงตานะคะ อีกนะคะ ก็กลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาธุบุญทุกทนทุกท่านร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ สวัสดีค่ะ